ผู้ใหญ่ได้ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องการจัดการกองทุนและธุรกิจชุมชนมาจากที่ไหนคะ
ขั้นตอนแรกก็ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองจากประสบการณ์ของชุมชนที่ได้เริ่มร่วมกันดำเนินงานมาของกลุ่มอาชีพกลุ่มเล็กๆของกลุ่มสตรีตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นก็ได้มีการไปศึกษาเรียนรู้กับองค์กรเครือข่ายภายนอก
การพัฒนาชุมชนนะคะ แน่นอนว่าต้องเกิดจากการร่วมมือกันของทุกๆคนในชุมชนนะคะ ตรงนี้ผู้ใหญ่ได้ใช้วิธีการพัฒนายังไงคะในการรวมคนเพื่อมาทำงานร่วมกันเพื่อให้เป็นชุมชนที่เข้มแข็งแบบนี้นะคะ
เน้นให้ชุมชนมันมีส่วนร่วมแล้วก็เน้นการสร้างความเข้าใจของคนในชุมชนว่ากิจกรรมของหมู่บ้านเรานี่นะเราจะทำฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเราเป็นไปไม่ได้ถ้าชุมชนเราไม่ให้ความร่วมมือแล้วเราก็ทำไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นชุมชนต้องเน้นในเรื่องของชุมชนมันมีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของร่วมเริ่มแต่คิดร่วมทำร่วมประโยชน์ร่วมรับผิดชอบร่วม
แล้วการบริหารกองทุนหมู่บ้านล่ะคะ มีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างคะเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะคะ
เดี๋ยวนี้การบริหารงานกองทุนหมู่บ้านนี้เรายกฐานะเป็นสถาบันการเงินชุมชนเนี่ยกองทุนทุกกองทุนในหมู่บ้านได้นำมารวมกันมาบูรณาการกองทุนแล้วก็รูปแบบก็คือมีคณะกรรมการบริหารจัดการโดยมีโครงสร้างซึ่งมีกมของหมู่บ้านมีคณะกรรมการบริหารกองทุนมาร่วมบริหารจัดการเสร็จแล้วก็มีกติกามีข้อตกลงในการดำเนินกิจกรรมมีแผนการปฏิบัติงานและก็ส่งเสริมกิจกรรมของสมาชิกให้พึ่งตนเองได้นำเงินกองทุนของเราเนี้ยไปดำเนินกิจกรรมของสมาชิกดำเนินกิจกรรมของกลุ่มสมมติว่าสมาชิกก็ระดับครัวเรือนก็ส่งเสริมการส่งอาชีพระดับครัวเรือนปลูกผักสวนครัวทำการเกษตรกิจกรรมกลุ่มชุมชนก็จะมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนการผลิตปุ๋ยใช้เองการรวบรวมผลผลิตเพื่อจำหน่ายเพื่อต่อรองราคา
แล้วที่ว่ามีเงินทุนหมุนเวียนถึง สามสิบ ล้านนะคะ ตรงนี้ทำยังไงคะที่ไม่ให้มีการโกงกันเกิดขึ้นนะคะ
ก็มีการประชุมคณะกรรมการแล้วก็มีการตรวจสอบบัญชีชี้แจงข้อมูลเป็นระยะระยะให้สมาชิกรับทราบและให้สมาชิกแล้วก็คณะกรรมการนี้ได้มามีส่วนร่วมในการดำเนินงานร่วมกัน
อยากจะขอข้อแนะนำนะคะ จากผู้ใหญ่เพื่อให้ชุมชนอื่นๆนำไปพัฒนาโดยใช้รูปแบบของการบริหารการจัดการแบบบ้านบุกลางค่ะ ว่าควรเริ่มต้นยังไงบ้างค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยชุมชนบ้านบุกกลางนี่ประสบปัญหาอยู่ทุกวันนี้โดยเฉพาะภาระหนี้สินความยากจนต่างๆเนี่ยตามที่ได้ทบทวนชีวิตด้วยการร่วมกับชุมชนนี้มีแต่คนนอกมาจัดการให้เราแม้กระทั่งเงินของเราเองยังเอาไปให้คนอื่นจัดการเลยถึงเวลาแล้วที่เราเนี่ยต้องมาทบทวนแล้วก็มาค้นหาข้อมูลตนเองแล้วก็จัดการของตนเองไป